รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ คนไทยใต้ร่มราชัน รายการที่ทำให้คุณรักและภาคภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยบนผืนแผ่นดินนี้ร่วมกันค่ะ
ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
ประเทศไทยเรามีพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาวที่ได้ชื่อว่างดงามที่สุดและมีขนาดใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประดิษฐานอยู่ณวัดราชคีรีหิรัญญารามบนเขาสมอแครงจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งได้อัญเชิญมาจากเมืองหางโจวประเทศจีนในปีพุทธศักราช 2535 แกะสลักจากหินหยกขาวทั้งองค์ ซึ่งทางรัฐบาลจีนได้ใช้ต้นแบบจากพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมพันมือของหางโจวเมื่อแกะเรียบร้อยมีขนาดสูง 3 เมตรน้ำหนักถึง 3 ตันพร้อมทั้งฐานบัวคว่ำบัวหงายองค์พระโพธิสัตว์ประดิษฐานอยู่กลางน้ำบริเวณโดยรอบทำเป็นศาลารูปแปดเหลี่ยมรองรับพลังจากฟ้าและดินถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยเสริมมงคลกับผู้มากราบไหว้ นอกจากจะได้รับกระแสเมตตาจากองค์พระโพธิสัตว์แล้วยังได้รับพลังจักรวาลแห่งฟ้าและดินทำให้ผู้ที่มากราบไหว้มีสุขภาพดีมีหน้าที่เจริญการงานที่รุ่งเรืองมีกำลังใจสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้ชีวิตเกิดความสงบร่มเย็น พระแม่โพธิสัตว์กวนอิมนับเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดของฝ่ายมหายานเชื่อว่าพระองค์มีมหากรุณาอย่างสูงสุดและจะคอยเงี่ยหูฟังสรรพสัตว์ที่ศรัทธาในองค์ท่านและท่านก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลให้บุคคลเหล่านั้นพ้นจากทุกข์ การไหว้บูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาวทางวัดได้บูชาด้วยดอกบัวขาวโดยนำเทียนปักไว้ใจกลางดอกบัวแล้วจึงจุดเทียนนั้นให้ลอยน้ำไปถวายองค์พระโพธิสัตว์ โดยภาวนาว่าโอมณีปัทเมหุมเชื่อกันว่าดวงชะตาจะรุ่งโรจน์เกิดปัญญาสว่างไสวในการทำกิจการและประสบความสำเร็จทุกประการ สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Rhythm and Bro
ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
เรียนเจิญคณะศรัทธาอีป่ออีแม่ชุมชนบ้านห้วยป่ากังเนอในขณะนี้ ทางรถมาฟักมาแฝงมาแต่งมาทัวที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพบโชคหรือพระไพศาลประชาธร วัดห้วยป่ากั้งของเฮา ได้มีเมตตาได้ถวายยังมาฟักมาแฝงมาแต่งมาทัวให้กับอีป่ออีแม่เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้ป่ออีแม่ได้พาวิกฤตโควิดไปด้วยกัน
ก็รถพุ่มพวงพบโชคก็เป็นที่ทุกคนรู้ว่าหลวงพ่อได้ช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์วันนี้ช่วยเหลือในชุมชนห้วยปะกั้งช่วยเหลือชุมชนใกล้เคียงที่จะต้องได้รับความสุขไปพร้อมๆกันวันนี้รถพุ่มพวงพบโชคก็ข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่ผักผลไม้หลวงพ่อส่งถึงบ้านทุกๆคน จากที่หลวงพ่อเดินไปบิณฑบาตวันนี้หลวงพ่อเอาคืนให้กับประชาชนทุกๆคนที่ใส่บาตรให้หลวงพ่ออนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจมาณโอกาสนี้
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน
ช่วงคนไทยห่วงใยกัน สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ เรามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเกษตร 5.0 และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาฝากเกษตรกรอีกเช่นเคยค่ะ
จากที่เราได้อ่านในรายงานแล้วก็ผลงานวิจัยนะครับพบว่ามีกรดตัวหนึ่งนะครับโดยเฉพาะกรดซาลิไซลิกซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้ในด้านอาหารและยาแล้วตอนหลังเนี่ยมีการพัฒนามีการต่อยอดก็เลยมาพัฒนาในด้านการเกษตรโดยเฉพาะในเรื่องของวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยว กรดซาลิไซลิกเนี่ยโดยตัวของเขาเองเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตพืชเองเนี่ยเขาสามารถผลิตได้เองเพราะว่าโดยธรรมชาติถ้าพืชเขาเจอศัตรูพืชเข้ามานะครับโดนแมลงทำลายเขาก็จะหลั่งกรดซาลิไซลิกนะครับมาช่วยในการป้องกันและอีกอย่างหนึ่งนะครับกรดซาลิไซลิกเนี่ยเวลาพืชถูกนำไปใช้แล้วเนี่ยเขาใช้ในการ สร้างผนังเซลล์พืชให้มีความหนาขึ้นการป้องกันโรคแมลงก็ได้ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้นะครับจะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยได้เอานวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเหล่านี้ไปใช้โดยเฉพาะการผลิตพริกที่อยู่ในโรงเรือนหรือสภาพภายนอกทำให้สามารถที่จะลดการใช้สารเคมีแล้วก็ลดการตกค้างของสารพิษตกค้างเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงด้วยนะครับแล้วก็แผนพัฒนาชาติในเรื่องของการลดการใช้สารเคมี
สัปดาห์หน้าเราติดตามเรื่องราวดีๆกับเกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกกันต่อค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website inging.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ ด้วยความพยายามของรัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่บอกว่าเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง วันนี้นะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้นำเรื่องราวที่มาเชิดชูเกียรติ และการให้โอกาส และการมีศักดิ์ศรี การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของอีกหนึ่งท่านที่อยากให้ได้รู้จักในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อต้นครับ ชื่อทิมบุญมี อายุ 34 ปีครับ ตอนนี้คือค้าขายครับแซนด์วิช เป็นโปลิโอตอนอายุ 3 ขวบครับ ทีแรกๆ 3 ขวบนี่คือมันลีบไปหมดเลย ลีบทั้งแขนทั้งขาไปหมด แม่เอาไปรักษาก็ ข้างๆนานพอสมควรเราก็อยู่ๆกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ ทีนี้ขาด้านซ้าย ไม่กลับมาแล้วโรคนี้เขาเรียกว่าแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็ผมก็เริ่มนั่งขอทานตั้งแต่4 ขวบมันไม่มีทางเลือกมากนะคือมันจำเป็นต้องเลี้ยงหาเลี้ยงชีพให้อยู่รอดแล้วก็2แน่นอนแหละว่า ถ้าผมมีทางเลือกผมก็คงไม่ทำอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งขอทานมันก็ถามว่าอายไม่อายครับ จุดเปลี่ยนของผมก็คือได้มาเจอพี่เจี๊ยบนี่แหละครับแล้วเขาว่าผมนั่งขอไฟแดงอยู่แล้วก็เขาผ่านทีไรเขาชอบให้ผม100 100 ประมาณ2 เดือนครึ่งแล้วก็อยู่ๆวันนั้นวันหยุดเขาขับมาเองเขาไม่ให้ลูกน้องเขาขับเขาขับมาเองเลยแล้วเขาเจอผมแล้วเขาก็เรียกไปคุยฝั่งป้อมตำรวจ แล้วก็ว่าถามว่าบ้านอยู่ที่ไหนกินยังไงอยู่กับใครวันหนึ่งขอได้เท่าไหร่ชีวิตผมก็เหมือนน้ำมันก็มีขึ้นมีลงผมบอกว่าได้300-400เขาจะเหมาเลยวันนี้เหมาครับเหมาตัวเหมือนให้นั่งคุยกับเขาเลยไม่ต้องไปขอแล้วแล้วก็ว่าให้เอาขันไปทิ้งแล้ววันหนึ่งผมไม่นึกเลยว่าพี่เจี๊ยบจะยื่นโอกาสให้ผมเงินแค่ 2,000 บาทผมมาไกลได้ขนาดนี้เลย กลับไปปุ๊บไปซื้อน้ำส้มซื้อลังซื้อหลอดจากคนที่เคยผ่านไฟแดงแถวนั้น เขายังแบบอึ้งอ่ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆวันนี้มันเปลี่ยนแล้วว่ามันทำไมขายน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ย พอนานๆเข้านานๆเข้าลูกค้าหายหมดผมก็อยู่ไม่ได้ ไปลูกน้องเขานะขายแซนด์วิชให้เขาแล้วว่าไปมาเขาให้ค่าแรงน้อยผมก็เลยออกขายเองตอนนั้นผมทำแซนด์วิชไข่ดาวก่อนมีอยู่500มันทำได้แค่นี้ผลลัพธ์กลับมายังไงครับมันก็ไม่ work อีกกว่าจะผมมาถึงวันนี้ได้ผมก็ภูมิใจอย่างหนึ่งคือว่าผมค้นหาสูตรมันจนมันเจอ ปัจจุบันนี้เอาสูตรนี้เลย คือถามว่าทำไมอยากเป็นผู้ให้มั่งเมื่อเรามีโอกาส เราต้องรู้จักแบ่งปันรู้จักเป็นผู้ให้ เขาบอกเมื่อไหร่ผมรู้จักเป็นผู้ให้เพื่อนั้นผมจะมีความสุขทุกวันนี้ผมพูดง่ายๆว่าผมไม่เคยลืมลูกค้าเลยเพราะลูกค้าเขาเป็นเหมือนอาจารย์ แจกไม่เยอะหรอกพี่วันนั้นก็รู้สึกว่ามา70 กล่อง
ก็เปลี่ยนชีวิตคือดีขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนมาก ก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ดีแบบ คือแบบ ไปไหนก็ไม่มีคนดูถูก ก็ภาคภูมิใจค่ะ ที่เขาแบบสามารถ ดูแลครอบครัวได้
คือถ้าพูดถึงน้องใบบัวผมก็ ดีใจแทนเขาดีครับคืออย่างน้อยคือเขาไม่อายแล้ว
ก็เป็นเหมือนกำลังใจให้อีกแรงหนึ่งแบบ เหมือนสู้ๆนะพ่ออะไรอย่างเงี้ย คือเขาแบบเป็นกำลังใจ อีกแบบหนึ่งเลยค่ะ ก็ขอบคุณที่ดูแลกับเรากับลูกมา
ก็ขอบคุณเช่นเดียวกันครับที่ ยามที่ลำบากเขาก็ไม่ทิ้งกัน
สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ถือบัตรประจำตัวคนพิการ สามารถได้รับบริการด้านการแพทย์ดังต่อไปนี้ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถรับบริการด้านสาธารณสุขของรัฐได้ทุกที่ทุกแห่ง โดยไม่ต้องมีหนังสือส่งต่อ การฟื้นฟูร่างกายสมรรถภาพทางการแพทย์ได้แก่ การฟื้นฟูการได้ยิน การฟื้นฟูการมองเห็น กายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัดเป็นต้น สามารถมีสิทธิได้รับอุปกรณ์ในการช่วยเหลือคนพิการเช่น อุปกรณ์เทียม อุปกรณ์เสริม ขาเทียมฟรี หรือเครื่องช่วยคนพิการเป็นต้น โดยไม่คิดมูลค่า ประกาศชี้แจงจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สืบเนื่องจากกรณีที่สื่อมวลชนได้มีการนำเสนอข่าว การเปิดรับบริจาคเงินผ่านทางชื่อบัญชี กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในประเทศไทย ประเภทบัญชีออมทรัพย์ โดยสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นจูรี่ เลขที่บัญชี 481-0140-024 ซึ่งอาจทำให้เกิดความสับสนและเข้าใจผิด เนื่องจากมีชื่อกองทุนที่ใกล้เคียงกัน จึงขอเรียนชี้แจงว่า ทางกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในประเทศไทย และไม่มีการเปิดรับบริจาคดังกล่าวแต่อย่างใด สนับสนุนการผลิตโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน ISO คิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของอิงอิง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website inging.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิง และที่ IG อิงอิง1นะคะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว สายการบินไทยสมาย เพราะทุกการเดินทางจะมีแต่รอยยิ้ม ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสค่ะ
คนไทยชวนเที่ยววันนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับ Service Residence นะคะ หลายคนอาจจะมาทำงานหรือมาพักผ่อนมารักษาตัวมาลดน้ำหนัก มาลดความอ้วน รักษาผิว อยู่กันเป็นอาทิตย์อยู่กันเป็นเดือน ต้องที่นี่เลยค่ะ Saturday Saturday Service Residence บนเนื้อที่ 6 ไร่ กับห้องทั้งหมด 119 ยูนิต ที่ทำให้คุณนั้นเพลิดเพลินกับวันพักผ่อน หรือวันทำงานของคุณแบบไม่มีวันหยุดค่ะ แวดล้อมไปด้วยสระน้ำเกลือที่หรูหรานะคะ เพราะว่าใช้หินอ่อนประดับตกแต่งที่สำคัญนะคะ ขนาดของสระนั้นได้มาตรฐานโอลิมปิกด้วยค่ะ สระว่ายน้ำขนาดมาตรฐาน2สระจะทำให้เราเพลิดเพลินและไม่รู้สึกแออัดหรือจอแจโดยเฉพาะยิ่งนะคะ ห้องฟิตเนสก็บุด้วยหินอ่อนแบบหรูหราทีเดียวค่ะ ห้องฟิตเนสที่นี่นะคะ มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยรองรับสำหรับคนที่รักสุขภาพด้วยค่ะ Saturday Service Residence ซึ่งมีความเป็นส่วนตัวสูงเลยนะคะ จะเห็นว่าที่นี่ Facility รอบด้านนี้นะคะ สะดวกปลอดภัยและที่สำคัญค่ะ Exclusive สุดๆ ภายในห้องพักนั้นเราจะเห็นโทนสีเทา สีดำ สีขาว และสี copper จะทำให้ดูอบอุ่นและลงตัวนะคะ โดยเฉพาะยิ่งนะคะ สีน้ำตาลกับสี copper ที่เขาใช้ประกอบนั้น จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าห้องนั้นดูหรูหราและโอ่โถงยิ่งขึ้นค่ะ Saturday Service Residence ที่ทำให้วันหยุดพักผ่อนของคุณนั้นมีค่ากว่าปกตินะคะ มาตรฐานโรงแรม 5 ดาวที่รองรับคุณนั้น จะทำให้สิ่งแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทำให้คุณเพลิดเพลินจนลืมเวลาที่คุณเจ็บป่วย อย่างคุณมารักษาผ่าตัด หรือมาลดน้ำหนัก ซึ่งสถานที่แวดล้อมที่จังหวัดภูเก็ตตอนนี้ถือว่าเป็น hub หรือ Smart City ภูเก็ตเป็นอีกหนึ่ง hub ที่หลายๆคนเนี่ยกำลังเล็งหาสถานที่พักที่ยาวกว่าปกติ แต่ไม่ใช่โรงแรม เพราะที่นี่จะ Exclusive นะคะ และที่สำคัญค่ะ มีความเป็นส่วนตัวสูงจริงๆค่ะ ทุกๆโปรเจกต์และเซมินาที่สำคัญของนักธุรกิจอิงมั่นใจนะคะว่าเมื่อมาพบ Resident ซึ่งเป็น Service Resident ที่แบบยอดเยี่ยมระดับ 5 ดาวแบบ Saturdays แล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าคุณภาพชีวิตของทุกคนนั้นดีขึ้นเทียบเท่ากับอยู่บ้านเลยนะคะเพราะว่าที่ Saturdays นั้นเตรียมทุกฟังก์ชันการใช้สอยและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ผ่อนคลายให้กับทุกๆคนที่มาใช้สอยบริการสถานที่แห่งนี้เรียกว่ามาถึงแล้วคุณจะติดใจค่ะ
สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website EingEing.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋งและที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ
สำหรับพวกเราคนไทยใต้ร่มราชวงศ์จักรีขอส่งใจนะคะให้ทุกคนนั้นรู้รักสามัคคีและทดแทนบุญคุณแผ่นดินโดยเฉพาะยิ่งการมีจิตอาสาในการที่จะพึ่งพากันได้และช่วยเหลือซึ่งกันและกันกลับมาติดตามรับชมรายการคนไทยใต้ร่มราชันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ